บันทึกรายการค้าวันที่ สิบเก้า มกราคม ให้บริการติดตั้งระบบเน็ตเวิร์กให้กับบริษัทมอเตอร์จำกัด เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท จัดทำใบส่งของใบแจ้งหนี้เพื่อให้ลูกค้าเซ็นรับบริการ รายการค้านี้มีการเพิ่มฐานข้อมูลใหม่ดังนี้ หนึ่ง เพิ่มสินค้ารหัส จี ห้า ค่าติดตั้งระบบ ชนิดสินค้า สาม คือค่าบริการ สอง เพิ่มกลุ่มสินค้ารหัส ศูนย์สอง ค่าบริการ จับคู่หน้าที่บัญชีขายสดกับบัญชีรายได้ค่าบริการ และจับคู่หน้าที่บัญชีขายเชื่อกับบัญชีรายได้ค่าบริการ สาม เพิ่มหน่วยนับรหัส ศูนย์สอง ครั้ง ขั้นตอนแรกให้ไปที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ แล้วกดไปที่ Workflow เลือก Invoice บริการ เลือกขายเชื่อค่าบริการใบส่งของใบแจ้งหนี้ค่ะ ค่ะ จะได้หน้านี้นะคะ คือเล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง รายได้ค่าบริการเงินเชื่อกดโอเคได้เลยค่ะ จากนั้นกด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ ค่ะ จะได้หน้านี้มานะคะ คือเล่ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ให้ใส่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เลขที่อ้างอิงจะรันมาเองนะคะ คือ เอส วี ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สแลช ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันที่เอกสารใส่วันที่ สิบเก้า เดือนหนึ่ง ปีห้าแปด ค่ะ ลูกค้าให้ใส่จุดกด Enter เลือก ซี สอง บริษัทมอเตอร์จำกัด ค่ะ จากนั้นลงมาที่รายการสินค้านะคะ รายการแรกตรงตัว T นะคะ ให้ใส่เลข สาม ค่ะ หรือถ้ายังไม่รู้นะคะ ก็ให้ใส่จุดกด Enter ก่อนนะคะ แล้วก็เลือก สาม คือค่าบริการค่ะ คือบริการนะคะ ค่ะ รหัสนะคะ ให้ใส่จุดกด Enter ค่ะ เราจะเลือก จี ห้า นะคะ แต่ในกรณีนี้ดิฉันได้ลองทำมาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะแก้ไขเพื่อนๆดูนะคะว่าเพิ่มยังไง ค่ะ หน้าที่หนึ่งนะคะ ให้ใส่รหัสสินค้า จี ห้า ชื่อสินค้า ค่าติดตั้งระบบ ชนิดของสินค้าให้ใส่เป็นเลขสามนะคะ บริการ รหัสกลุ่มสินค้า ศูนย์สอง ค่าบริการค่ะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปที่หน้าสองค่ะ ตามโจทย์นะคะ ให้เพิ่มกลุ่มสินค้ารหัส เอ่อ ให้เพิ่มหน่วยนับค่ะ รหัส ศูนย์สอง แล้วก็ครั้งนะคะ เพื่อนๆเพิ่มตามนี้เลยนะคะ จากนั้นก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เลือก จี ห้า มาเลยค่ะ ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ตามโจทย์ให้ใส่ จำนวนนะคะ หนึ่งครั้ง ราคาหน่วยขาย หนึ่งหมื่น บาท ค่ะ เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ ค่ะ จะได้รายการลงบัญชีแบบนี้นะคะ คือเดบิตลูกหนี้การค้า หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย เครดิตรายได้จากการบริการทั่วไป หนึ่งหมื่น เครดิตภาษีขายยังไม่ถึงกำหนด เจ็ดร้อย จากนั้นกด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ กดพิมพ์ด้วยนะคะ ต้นฉบับค่ะ